ช่วงเปิดโลก
เย้ กลับเข้าสู่ช่วง เปิดโลก เปิดหู เปิดตา ตอนนี้นะครับเทรนด์รักสุขภาพกำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะครับ และวันนี้ครับผู้สื่อข่าวเพลินครับจะพาเราไปเรียนรู้เทรนด์รักสุขภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่รับรองว่าเทรนด์นี้เนี่ยเพื่อนๆต้องน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามันคือเทรนด์อะไร เย้
สวัสดีครับวันนี้นะคะเพิร์ทก็พาเพื่อนๆมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตากันที่ร้านเวลาเย็นนะครับ ร้านนี้นี่นะครับนอกจากจะเป็นร้านที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับยังเหมาะสำหรับคนที่รักจักรยานอีกด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเพิร์ทได้นี่ใบนี้มานะครับเพิร์ทก็เลยสนใจร้านนี้มากๆเลยนะครับเพราะร้านนี้เนี่ยนอกจากจะเหมาะสำหรับคนรักจักรยานแล้วเนี่ยเขายังขายเจ้านี้ด้วยน้ำปั่นนะครับแต่ที่นี่เนี่ยนะครับเขามีแบบว่าสุดยอดที่แบบว่าทำให้คนดึงดูดคนมากๆเลยนะครับก็คือจะมีพี่ๆนักปั่นเนี่ยปั่นน้ำเนี่ยไปส่งถึงบ้านเลยแต่ข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะคะเพิร์ทก็เข้ามาอยู่ในร้านเวลาเย็นแล้วนะครับทางร้านนี้นะคะมีแต่จักรยานครับเหมาะกับที่จะเป็นร้านที่คนรักจักรยานเนี่ยมาอยู่ที่นี่มากๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ
แล้วพี่อะครับ
พี่จังค่ะ
ที่มาที่ไปของเจ้าน้ำนี่เนี่ยครับคือยังไงฮะ
ค่ะ คือเราเริ่มที่จะ หาน้ำเพื่อสุขภาพของเราค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในร้านที่เป็นเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะ ก็เลยเริ่ม มีน้ำสำหรับสุขภาพเป็นน้ำผักผลไม้ เพื่อให้ได้วิตามินแล้วก็เอนไซม์ที่เพียงพอในแต่ละวัน
แล้วผมได้ยินเขาบอกมาว่าที่นี่เนี่ยมีวิธีการส่งที่ไม่เหมือนร้านอื่นๆยังไงฮะ
ค่ะ ที่นี่คือเราจะใช้ปั่นจักรยานไปส่ง เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราจะทำน้ำผักผลไม้เนี่ยเพื่อสุขภาพก็ควรจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยปั่นไปส่ง
อยากทำน้ำปั่นเป็นบ้างแล้วอะครับมีเมนูอะไรจะสอนผมไหมครับเมนูที่แบบเด็กๆทานได้เลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวมีเมนูสอนค่ะ
อ่ะครับขอบคุณครับวันนี้เราจะมาทำน้ำสูตรเด็กกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นขั้นตอนแรกทำยังไงก่อนครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องลำดับการใส่ผักและผลไม้ให้ถูกต้องก่อน ใส่ผลไม้ที่มีน้ำเยอะที่สุดลงไปข้างล่าง
ครับก็คือสับปะรดกับ
แครอท
แครอทครับ
สับปะรดนะคะ เดี๋ยวแครอทเราจะใช้วิธีคั้นเอา
ครับ
ค่ะอันดับที่2เราจะใส่กล้วยลงไปนะคะ
ครับ
เราจะเห็นว่าความเป็นน้ำกับความหนืดเนี่ยมันจะไล่กันขึ้นมา
แล้วพวกสามอันนี้นี่มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นธัญพืชค่ะเป็นเมล็ดพืชที่ช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการอันนี้เรียกว่างาขี้ม้อนะคะอันนี้ก็เป็นเมล็ดทานตะวันค่ะส่วนตัวนี้เป็นจมูกข้าว
และ3ตัวนี้นี่เราเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นแทนได้ไหมครับ
ได้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบตัวไหนบ้างอาจจะเป็นงาขาวงาดำอันนี้ชื่อผักชื่อ watercress นะคะ
Water
เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก
อันนี้ก็ข้าวโพดเนาะ
เป็นข้าวโพดดิบ
มาต่อเลยครับใส่กล้วยแล้ว
โอเคต่อเลยนะคะใส่กล้วยเสร็จแล้วเราก็จะเอาแครอทไปคั้นเอาแต่น้ำออกมา เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ข้าวโพดไปนิดนึง
ข้าวโพดดิบนี่เรากินได้เลยหรือเปล่าครับ
ทานได้เลยค่ะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อช่วยให้เวลาปั่นเนี่ยมันลื่นไหลไปสูตรสำหรับเด็กๆนะคะเราก็เลยให้มันเย็นนิดนึง
โอเคครับ
ค่ะ
ได้ไป
โอเคประมาณนี้ ต่อไปเป็นการปั่นนะคะ
เย้ เสร็จแล้ว เชื่อได้แล้วนี่
พี่จะใส่แครอทตามไปให้
อุ้ย
น่ากินไหมคะ
นี่ได้แล้วครับน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองกินน้ำที่พวกพี่ๆเขาทำกัน อร่อยนะโอเคเลย
ได้ค่ะปกติไม่กินแครอทใช่ป่ะ
ใช่ฮะไม่กินแครอทไม่กินแครอท
แต่พอเอามาปั่นแล้วกินได้
โอเคนะกินได้กินได้แล้วรายละเอียดที่ร้านพี่ๆนี่เปิดกันกี่โมงครับ
เวลาทำการจะเปิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง6 โมงเย็นร้านพี่จะเปิดรับเป็นสมาชิกนะคะคือจะมีนักปั่นเนี่ยปั่นไปส่งน้ำเนี่ยทุกวันตอนเช้าเริ่มออกจากร้านตั้งแต่9 โมงเช้านะคะเราก็จะบรรจุน้ำเนี่ยลงไปใน
ครับ
ถุงเก็บความเย็นพร้อมกับเจลเย็นมันเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับสารอาหารของร่างกายค่ะ
แล้วคนที่เขาไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเขามาแล้วเขาซื้อเป็นแก้วแบบนี้เลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะถ้ามาซื้อที่ร้านเลยนะคะ
อยากให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับฝากอะไรถึงน้องๆที่รักสุขภาพหน่อยครับ
อยากฝากให้คุณแม่ที่แบบว่าลูกๆไม่กินผักเนี่ยลองทำกินกันดูเพราะว่า
อ๋อครับ
เด็กๆก็จะกินกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วพี่ด้วยครับ
ค่ะก็คือถ้าตอนที่เราเป็นเด็กอยู่เนี่ยสุขภาพร่างกายเราก็ยังจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเริ่มสร้างแต่เด็กเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเราสร้างแต่เด็กปุ๊บเนี่ยตอนเราโตขึ้นเรามีร่างกายที่แข็งแรงมาก
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้ำปลุกปั่นมากๆเลยนะครับแล้วก็พี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับที่พาเพิร์ทมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตาในวันนี้นะครับ และสำหรับครั้งหน้านี่นะครับเพิร์ทเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกเปิดหูเปิดตาที่ไหนเนี่ยต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้โห อย่าลืมนะคะว่านอกจากจะกินอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่มีประโยชน์แล้วนะคะ เราเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาทีใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่ากินน้ำนะ อย่างน้อยวันละ 8 แก้วค่ะ แล้วก็กินได้เยอะๆเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยมีประ โยชน์มากๆเลย
ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับรายการลูกโลกของพวกเราเนี่ยก็หมดลงแล้วนะครับ แต่เรื่องราวดีๆ ยังไม่หมดไปครับ เจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมเวลาดีๆ แบบนี้เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรา 3 คนได้เลยนะคะ
หรือว่าเพื่อนๆ อยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ข่าวสารต่างๆ ได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่นี่เลยค่ะ
ข้างล่างนี้เลยแต่ว่าวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ ลูกโลกโลกของลูกโลกแล้วล่ะค่ะ ติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย